สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายท่านที่อาจจะเดินทางผ่านไปผ่านมา และมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะริมแก่งดอนกานอาจจะสงสัยว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มีรั้วล้อมรอบเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไร มีประโยชน์อะไร วันนี้เรามาไขข้อข้องใจค่ะ ส่วนกล่องสี่เหลี่ยมนะคะที่อยู่ด้านหลังก้อยนี้คือสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศค่ะ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Ambient Air Quality Monitoring Station ค่ะ ที่กรมควบคุมมลพิษได้ทำการติดตั้งเพื่อตรวจสอบค่ะคุณภาพอากาศในจังหวัดกาฬสินธุ์และสามารถตรวจสอบควบคุมรัศมีพื้นที่ถึง 100 กิโลเมตรจากจุดติดตั้งค่ะ ต้องบอกว่าในส่วนของการตรวจวัดคุณภาพอากาศนะคะ เราทำการตรวจวัดคุณภาพอากาศมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของเรานะคะ สามารถตรวจวัดคุณภาพอากาศในบรรยากาศได้ถึง 5 พารามิเตอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน ที่เรารู้จักกันดีกับ PM 2.5 ก๊าซโอโซน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งทุกท่านนะคะจะสงสัยว่าตรวจวัดแล้วจะดูได้ที่ไหนจะดูได้อย่างไรค่ะ ทุกท่านสามารถเช็คคุณภาพอากาศได้โดยโหลดแอปพลิเคชัน Air 4 Thai ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือระบบ iOS ค่ะ ซึ่งจะมีการรายงานผลไม่ว่าจะเป็นรายชั่วโมงหรือรายวันค่ะ เรียกได้ว่าง่ายมากๆกับการตรวจสอบค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดที่ท่านสามารถเช็คคุณภาพอากาศได้นะคะ ที่บริเวณวงเวียนโปงลางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดจุดติดตั้งไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาเช็คคุณภาพอากาศค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พยายามใส่ใจดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน เพราะคุณภาพอากาศคือคุณภาพชีวิตค่ะ วันนี้เราไปแล้ว สวัสดีค่ะ